สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมแล้วเนาะ ก็ทางบ้านเราเนี่ยค่ะ ก็เตรียมไว้ละต้นคริสต์มาส แต่ว่าของขวัญยังไม่มีสักกล่องเลยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยกันมาค่ะ ของขวัญ ก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันเนาะว่าวันคริสต์มาสเราจะได้ของขวัญอะไรกันบ้างค่ะ ทั้งของคนของหมาแล้วก็ทั้งของพ่อบ้านด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากรับชมกันด้วยเนาะ มาดูกันค่ะ ของขวัญจะมีอะไร มาแล้วของขวัญของเรา ตอนนี้ก็ถือว่าพอดีพอควรแล้วล่ะเนาะ ไม่มากไม่มายเกินไป อยู่กันสองคน แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว วันนี้เนาะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสอีฟเนาะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดของขวัญกันวันนี้ ไม่ได้เปิดวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการเปิดของขวัญกันแล้ว รอให้พ่อบ้านแล้วก็น้องหมาขึ้นมาก่อนนะคะ มาดูกันว่าของขวัญวันนี้จะมีอะไรบ้าง ลุ้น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  อุ้ย
Oho.
เย้ไปแล้ว ทาชาได้ของขวัญไปแล้ว
<laughs>
Mikä se on?
Ainakin paljon paperia. <laughs>
โอ้โห ของขวัญชิ้นแรก อันนี้ของคุณสามีนะคะ แจ็คแดเนียล ตามราชา Sainko nyt mä avaan?
Avaa.
Kenen?
En mä tiedä. En mä laittanut nimiä.
วันนี้ขยะเยอะค่ะ เปิดของขวัญ โอ้น้ำหอมค่ะ คริสเตียนดิออร์
Tää on sitruunamakuinen, mä en oo maistanut ennen. Yh, kauhetan paha.
Onko se, mitä sä joit tänään?
Ei. Tää on sitruuna.
Onko mun?
On. Sä sanot, että missä on kaikki sukat? Ei ollut pienempiä.
Ei, mä tykkään tästä. Mutta on vähän. อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้า ดูสีสิ แต่ละอันคุณสาเลือกให้ <laughs> อืม Sitten. Onko tää mun?
On. Mä oon itse pakannut se.
โอ้ย โอ้ย
Iso paketti on vaan kaksi pientä pulloa.
โอ้ ยเห็นไหมคะ โอ้ย สวยถูกใจถูกใจถูกใจ
Sitten on vaan suklaata.
อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ โอ้ยอันนี้ถูกใจมากโอ้ยอันนี้ชอบชอบชอบ กล่องสวย แพ็กเกจสวย อืม <laughs>
Täällä on housut.
อื ม แม่ได้น้ำหอมด้วย โอ้กล่องสวยมากเลยของ Dior โอ้อาทาชาถอยก่อน ของทาชาอยู่ไหนคะ นี่ไง นี่ของทาชาค่ะ นี่ทาชา นี่ไง เย้ โอ้ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลต
Missä tässä luu on?
ช็อกโกแลต ก็จะเป็น นี่ค่ะ
Nyt on isin vuoro avata lahjoja.
<laughs>
Äidillä on paljon lahjoja.
อันนี้กล่องสุดท้ายเบามาก เปิดดูก่อนนะ อันนี้ไม่ให้ดูเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ให้ดู อันนี้เป็นความลับ <laughs> ถ้าช่างขยับออกมาลูกขยับมา เออ หนูจะเอาขนมเหรอลูกอ่ะ อ้าวไป ทาชาได้ขนมไป แม่อะไรแม่อะไรเอ๊ะ แบบติดเต
Ottikohan luun?
โย กล่องนี้รักมาก
Ui.
ร้อน
Tästä tulee niin kova ääni.
ทีนี้เราก็
Marshall.
ว้าวแล้วแต่ ไหน อ้ายมาดูของขวัญพ่อบ้านบ้าง อันนี้นะคะซื้อของขวัญให้พ่อบ้าน เครื่องเสียงมาเชล ออกเสียงออกออกเสียงถูกไหมไม่รู้ อืม อืมกล่องสวยมากแพ็กเกจสวย มาก
Mikä mun puhelin on?
อืม มัน คือน้ำหอมมาเอาจริงๆค่ะ เต็มตู้แล้วไม่มีที่เก็บแล้ว ถึงไม่ใช่วันเกิดหรือวันสำคัญเขาก็จะซื้อมาให้อย่างเงี้ยค่ะ อืมได้ดีออสองสองแพ็กเกจเนาะ ขวดเล็กกับขวดใหญ่ อืม แล้วก็กล่องนี้ก็
Täällä on piu.
แล้วแต่
Ui. Siinä.
เครื่องเสียงมาเชล แล้วแต่ ถูกใจไหม ติ๊กแกะ
Joo. Pitää kokeilla tuleeko siitä ääntä.
ค่ะตอนนี้ก็แกะของขวัญกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวไปเก็บของขวัญแล้วก็ทำความสะอาดบ้านกันก่อนนะคะตอนนี้ทุกคนก็ได้ของขวัญเป็นที่ถูกใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากทุกคนติดตามช่องแม่บ้านมือใหม่ด้วยนะคะวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ